รอบนี้เรามาดูเจ้าตัว hand pallet กันบ้างนะครับผม hand pallet ของ MultiX เองนะครับผมว่ามันมีอะไรอันนี้ลูกค้า 2-3 ปีแล้วครับมีปัญหาอะไรเรามาลองดูกันซิลูกค้าแจ้งซ่อมมาว่ารถยกไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ลูกค้าที่สมุทรปราการก็อยู่สาขาสมุทรปราการฝั่งเราได้เลยนะครับผมช่างของเราก็ตรวจเช็คเพราะว่าซีลเสื่อมสภาพวาล์วตายและลูกปืนคอแตกเพราะไม่มีการอัดจาระบีตรงลูกปืนเลยสาเหตุก็การใช้งานก็อาจจะผิดประเภทหรือยกหนักเกินไปแต่ว่าไม่ได้มีการอัดจาระบีโดยหน้างานมีความชื้นสูงนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับเคสนี้ก็เปลี่ยนวาล์วเพราะวาล์วตายเป็นสนิมเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนคอจบครับแค่นั้นเองMultiX เราก็จัดให้นี่เราก็อัดลูกปืนกันไปเยิ้มๆอย่างนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับผม จะ <laughs> ได้แบบใช้ได้นานๆครับก็ว่าไปแล้วก็ทำแล้วก็มี test น้ำหนักให้ลูกค้าด้วยครับก็อย่างที่เห็นครับอย่างน้อยเราก็ต้อง test สักวัน2วันแหละเพื่อให้รู้ว่าไอ้ที่ช่างเราทำไปมันเปลี่ยนได้ตรงจุดนะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรอีกนะไม่ใช่เปลี่ยนแล้วลูกค้ากลับไปใช้แล้วมีปัญหาอีกหน้าแตกกันเลยนะครับตายเลยอย่างนั้นไม่รอดนะครับลูกค้าว่าเราอีกเนี่ยครับผมเราก็ทำให้ลูกค้าอย่างนี้เลยครับทั้งก่อนขายและหลังขายเราพูดยังไงเราทำอย่างนั้นนะครับผมนะฮะแล้วเราก็มีอยู่2สาขาเนาะสาย2แล้วก็สมุทรปราการนะครับถ้างานฝั่งสมุทรปราการก็จะเป็นช่างฝั่งสมุทรปราการถ้างานพุทธมณฑลสาย2ฝั่งนครปฐมฝั่งปทุมอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นช่างฝั่งทางนี้ไปแทนนะครับผมยังไงเราก็ครอบคลุมให้หมดทุกพื้นที่ทั่วไทยครับ